อั๋น อัครพรรฒหรือผู้ที่รู้จักกันในชื่อบุญนาคพระเอกจากซีรีส์ Dangerous Queen ที่เคยเป็นควีนในหัวใจของแฟนๆทั่วประเทศวันนี้มาอัปเดตชีวิตให้ชมรู้ว่าตอนนี้กำลังวางแผนเรื่องการสร้างครอบครัวกับแฟนสาวนอกวงการอยากมีลูกในช่วงปี 2569 ถึง 2570 ซึ่งเป็นข่าวดีที่ทำให้แฟนๆต้องกระตือรือร้นอยากรู้ว่าเป็นลูกชายหรือลูกสาวอั๋นก็ไม่ลังเลในการตอบคำถามนี้เลยพูดเป็นเสียงเต็มที่ว่าจริงๆแล้วอยากได้ลูกชายครับจะได้เล่นรถด้วยกัน ทำให้แฟนๆต้องลุ้นอยู่ว่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับการมีลูกเมื่อไหร่ แต่ที่น่าสนใจคืออั๋นไม่กังวลเรื่องลูกจะเหงาเลยพร้อมย้ำว่าครอบครัวของเขาเป็นครอบครัวใหญ่และอบอุ่น ทำให้เขามั่นใจว่าลูกจะได้รับความสนุกสนานและความรักแห่งครอบครัวอย่างเต็มที่ และเมื่อพูดถึงการวางแผนเรื่องการมีบุตรอั๋นก็เผยว่าทุกอย่างดำเนินไปตามขั้นตอนอย่างรอบคอบปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับการฝากไข่ไว้เรียบร้อยแล้ว ทำให้แฟนๆต้องรอคอยข่าวดีในช่วงหน้าที่จะมา นอกจากนี้ชีวิตส่วนตัวของอั๋นก็ไปได้สวยพร้อมเต็มที่กับบทบาทใหม่ ในชีวิตทำให้แฟนๆต้องอดทนรอคอยการมาเยือนมินิอั๋นที่จะมาทักทายในอนาคต แต่ที่น่าสนใจคืออั๋นมีความคิดเห็นว่าได้หมดครับเมื่อถูกถามว่าอยากมีลูกเพศไหนทำให้เราเห็นว่าการมีลูกเป็นเรื่องที่สำคัญและมีความคิดเห็นอย่างเป็นทางการ จึงทำให้เราเห็นว่าการมีครอบครัวและการมีลูกเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก และเป็นเรื่องที่ควรจะมีการวางแผนและคิดเกี่ยวกับความต้องการของตัวเองอย่างละเอียด คุณคิดอย่างไรกับความคิดเห็นของอั๋นเกี่ยวกับการมีลูกคิดว่าการมีลูกเพศไหนเป็นสิ่งสำคัญมาบอกความคิดของคุณในการสร้างครอบครัวด้วยนะครับค่ะ